ครับมีเพื่อนๆถามผมมาในเรื่องของเทวดานะครับว่าเทวดาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงไหมหรือว่าเป็นนิยายพื้นบ้านที่แต่งกันขึ้นมานะครับด้วยเหตุที่ว่า ในคลิปก่อนๆนี้ผมได้กล่าวในเรื่องของ เทวดามาบ้างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือว่าพญาครุฑหรือตัวของพญายักษ์นะครับคลิปนี้ผมก็เลยจะขออธิบายในภาพรวมของเทวดาก่อนนะครับ ในหลักคัมภีร์นะครับในหลักคัมภีร์ของศาสนาเรานะครับจะมี อยู่ทั้งหมด4คัมภีร์ครับที่อธิบายเรื่องของเทวดาไว้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดยิบ แบบว่า เคลียร์ในทุกประเด็นนะครับก็คือคัมภีร์แรกคัมภีร์พระอภิธรรมมัทธสังคหะปริเฉทที่5นะครับต้องเป็นปริเฉทที่5เท่านั้นนะครับคือในคัมภีร์พระอภิธรรมมัทธสังคหะเนี่ยมีทั้งหมด9ปริเฉทแต่มีเพียงแค่ปริเฉทที่5เท่านั้นที่จะอธิบายเรื่องของภพภูมิแล้วก็เทวดาได้ชัดเจนที่สุดครับ2ก็คือคัมภีร์ไตรภูมิพระล่วงในหมวดของเทวดาครับ 3คัมภีร์มิลินทปัญหาในกรณีที่พญามิลินสอบถามกับพระนาคเสนในเรื่องของเทวดาแล้วก็องค์เทพต่างๆครับ และคัมภีร์ที่4คัมภีร์พระมาลัยครับในขณะที่พระมาลัยขึ้นไปสอบถามกับพระอินทร์ในประเด็นเรื่องของการเกิดเป็นเทวดานะครับทั้งหมดก็คือ4คัมภีร์มีอธิบายในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ ใน4คัมภีร์นั้นเป็นคัมภีร์เชิงพุทธที่ มีเนื้อหาละเอียดอ่อนแล้วก็อธิบายได้ลึกซึ้งในเรื่องของเทวดาครับในเบื้องต้นคัมภีร์จะอธิบายว่าเทวดามีตัวตนอยู่จริงนะครับและเทวดาเนี่ยอยู่สูงจากโลกมนุษย์15 กิโลครับนั่นก็หมายความว่าจากพื้นเราขึ้นไปอีก15 กิโลเราจะพบกับ ตัวของ พื้นของเทวดาชั้นจาตุมหาราชแล้วครับเพียงแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าหรือว่ามองในลักษณะของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้เนื่องจากเป็นภพอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่เท่านั้นเองครับจะต้องเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพเท่านั้นถึงจะสามารถมองเห็นได้ ส่วนเทวดาจำแนกออกเป็น4ประเภทนะครับก็คือประเภทธรรมดาสุดเลยขั้นต่ำแล้วก็มาประเภทรองลงมาแล้วก็ประเภทชั้นกลางแล้วก็ประเภทชั้นสูงนะครับชั้นสูงสุดก็คือเป็นมหาเทพนะครับรองลงมาก็เป็นเทพธรรมดาอย่างที่ผมเคยกล่าวมาในเบื้องต้นแล้วและตัวของชั้นของเทวดามีทั้งหมด6ชั้นนะครับ6ชั้นก็คือเริ่มตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกานะครับชั้นที่2คือชั้นดาวดึงส์ชั้นที่3ชั้นยามาชั้นที่4ชั้นดุสิตชั้นที่5นิมมารตีและชั้นที่6ปารมิมมิตวสวัตตีทั้งหมด6ชั้นแบ่งออกเป็นสูงและต่ำครับ ต่ำสุดก็คือชั้นจาตุมหาราชิกานะครับสูงสุดก็คือชั้นปรมินนิสวัตวตีแต่ละชั้นจะมีความสูงห่างกัน15กิโลเมตรครับนั่นหมายความว่าชั้นมนุษย์ขึ้นไปถึง15กิโลเมตรจะเป็นที่อยู่ของจาตุมหาราชิกาคือชั้นที่1แล้วก็จากจาตุมหาราชิกามาถึงดาวดึงส์ก็จะสูงขึ้นไปอีก15กิโลเมตรครับจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่6นะครับคือชั้นปรมินนิตสวัตตีซึ่งเป็นเทวดาชั้นสูงสุดของเทวดาทั้งปวงแล้วครับ ด้วยความที่เทวดามีทั้งหมด6ชั้นเนี่ยปรมินมิตวตีเนี่ยคือจัดว่าสูงสุดแล้วนะครับ ส่วนเหตุที่จะทำให้เกิดเป็นเทวดานะครับ ในคัมภีร์พระอภิธรรมมัทธสังคหปริเฉทที่4นะครับอธิบายเรื่องของสภาวะจิตออกเป็น เรื่องของจิตของเทวดานะครับในดวงจิตของเทวดาเนี่ยจะต้องใช้ ดวงจิตประเภทมหากุศลญาณสัมปยุต4ดวงและมหากุศลญาณวิปยุตอีก4ดวงรวมทั้งหมดคือ8ดวงครับต้องใช้ดวงจิตที่เป็นมหากุศล8ดวงเท่านั้นครับถึงจะสามารถปฏิสนธิวิญญาณจิตไปเกิดเป็นเทวดาได้ครับเหตุผลต่างๆที่จะต้องใช้มหากุศลญาณสัมปยุตและมหากุศลญาณวิปยุตนั้นเดี๋ยวผมมีโอกาสจะอธิบายให้ฟังในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือการทำดีนั่นแหละครับการทำความดีทำบุญทำกุศลนั่นแหละครับเมื่อทำความดีทำบุญกุศลแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือดวงจิตที่ผ่องใสดวงจิตที่แจ่มใสดวงจิตที่ผ่องใสและแจ่มใสนั้นถ้าแปลเป็นในหลักของวิถีจิตนะครับก็คือมหากุศลจิตครับแต่มหากุศลจิตมีทั้งหมด8ดวงแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทนะครับก็คือมหากุศลจิตญาณสัมปยุต4ดวงและมหากุศลจิตญาณวิปยุตอีก4ดวงทั้งหมด8ดวงนะครับเพื่อนำไปสู่ปฏิสนธิวิญญาณจิตในสวรรค์ต่างๆนะครับ ถึงจะได้มีโอกาสเกิดเป็นเทวดาครับนี่คือในหลักการทางสภาวะจิตนะครับส่วนในหลักการปฏิบัติก็คือการทำบุญทำกุศลถือศีลภาวนาสมาธิต่างๆนะครับถึงจะมีโอกาสได้เกิดเป็นเทวดาครับ สรุปว่าเทวดามีตัวตนอยู่จริงครับแล้วก็มีทั้งหมด6ชั้นนะครับไม่ได้มี7ชั้นตามที่เราเข้าใจนะครับขอให้ทุกคนปฏิบัติดีทำดีเพื่อจะได้เกิดเป็นเทวดาครับขอบคุณครับ